กูไม่เคยที่จะท้อที่กับนักแรปมึงก็รู้ของแท้มันต้องไปวัดคะแนนแต่มึงก็รู้ใครยังแม่งโคตรจะชัดถ้ามึงยังกระโหลกกลับไปวัดนะไอ้แซด มึงได้ยินเปล่ากูได้ข่าวมึงเศร้าตี้ กูไม่อยากเป่ากูไม่อยากชักลูกเก้านี่มึงก็รู้ว่ากูมีเก้าวมมึงอย่ามาตีนใกล้หน้าเอาหน้ามาใกล้จอเดี๋ยวมึงไม่เจอโบกเบรกเดี๋ยวมึงได้เบรกแล้วก็ไม่มีกลับกลับมาเช็คมึงก็รู้ว่ากูแรปอ่ะมาตั้งแต่กูเป็นพลเอกมึงแค่ธรรมดากลับไปกินยาไอ้น้ำเนนไม่มี กูอ่ะสุภาพบุรุษรักสุภาพสตรีกูแรปโหดจนโกรธมึง Y two K.